มาด่าน free fall free fall free fall ยังไงก็มาไม่ทันอยู่แล้วนะฮะสำหรับ
ไม่ก็ไม่เชิญผมบอกผมครับ
นายนิติพัฒน์นะฮะ
ไม่ดีตัด
สำหรับคนที่จะมาเล่นในด่านนี้ก็มีมิสเตอร์อะไรนะสปอนบ็อก
พี่เชิญผม
แล้วก็พี่อาร์ตนะครับ แล้วก็ผม EmperorMai ในด่าน free fall มายังไงก็เดิมพันเต็มหมื่น ป่ะ
เอ้ยใครก็ได้เชิญกูก่อน
มันไม่ทันแล้วมันเริ่มมานานแล้วเฟ้ย
ไม่ได้แล้วมาเริ่มแล้ว
กดโฮมแล้วเชิญพี่ก่อนดิ
โอ้พนัน10,000เลยเว้ย
พนัน10,000 เลย
เอาเลยเอาเลย
ต้องไม่แพ้เว้ย
จุมีไม่ถึงพัน จุมีไม่ถึงพัน
เอ้ยค่อยอ่านเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยอยากออกกล้องอยากออกสื่อ
เฮ้ยทำไมแต่ละคนเอารถคันอื่นมาได้วะ
เอ้ย
แหม
หายไปไหนเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันเอ้ามันไม่ใช่ด่านไอ้นี่เหรอ อ๋อ นึกว่าด่านตกเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยทำไมพี่เป็นอย่างนี้วะพี่ไม่ให้ผมเข้าก่อนอ่ะ
แหม ไม่ทันแล้ว ไม่ใช่คือเวลามันหมดไง เออ
ไม่ใช่คือพี่ไม่ชวน
ก็ไม่รับแอดพี่สักทีนะครับ
รับแล้ว พี่อาร์ตไงพี่อาร์ตบอกไม่มีบอกไม่มีพี่อาร์ตที่ไม่เชื่อ
เสียงไมค์เบาอ่ะ
มีอะไร ก็ไม่ให้ได้ยินเสียงอาบน้ำไงตอนนั้นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ก็สงสารแบบ
เสียงอาบน้ำนี่เอง
เหี้ยตายโดนเบียด
จัด
ตายจริงเหรอ ไม่เห็นมีขึ้นเลย
โดนเบียด
คืออะไร
ขำไว้
เอ้ยมาร์คกดโฮมเชิญหน่อยเองไหนๆก็ไม่รู้
ไม่เบาเกินไม่ได้ยิน
เดี๋ยว เอาคืนสิ เอาคืน ต้องยุ ต้องยุ
ไอ้มา ไอ้มาร์ค
มาร์คเชิญหน่อย
เฮ้ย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 
มันเล่นอยู่
โอ้ตาย
กดโฮมเชิญไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวชวนมัน
ลองโค้งหักศอกกันนะทุกคน
อินไว้
แยกหักศอก
ไอ้ตายมาร์คโดน
ไม่เสียเวลาเข้า story mode
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัดโดนเบียดตายอ่ะโอ้โหกูไม่เคยเห็น
โดนเบียดตาย ทุกคนถึงไหนกันแล้ว
ถึงหน้าบ้านเลยครับ
พี่เล่นคอมหน้าบ้าน
เออ
เฮ้ยแถวนี้ก็สวยดีเนาะ
เล่นแล้วเล่น
ตายอีกแล้ว
กระโหลกไง
ขับมอไซค์กันยังไง
ขับยังไงให้ตายวะนะโอ้โห
ก็มือขวาเบรกมือซ้ายเบรกมือขวาเบรก
มันทำไมโค้งอย่างนี้วะ พอเราหดกูจังเลย โอ้ยที่ลงมาแล้วครับลงมาแล้วตอนนี้ลงแล้วครับลงแล้ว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 เหาะเหินเดินอากาศ
นี่แหละไอ้ทางนี้แหละที่ใช้หนีไฮห้าเลยอ่ะ เหาะเหินเดินอากาศ
สู้
นานา
สู้
เหาะเหินเดินอากาศนานา
สู้ เข้าทางครับเข้าทางแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับพุ่งมาอย่างแรง
ผมบอกตามตรงนะฝีมือระดับนี้ผมไม่มีทางตายครับไม่เอา
สับเกียร์หมาครับ
มีแต่เกิดใหม่
สับเกียร์หมาครับสับเกียร์หมาครับสับเกียร์หมาโบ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 
รอบสองแล้วรอบ สองแล้ว ยังไงเราก็ได้กิน10,000แน่นอนแหละค่าเดิมพัน
และแค่เสียง
ไม่มีใครร่วมเดิมพันกับเราเลยเหรอ
มีดีมีดีที่เดิมพัน8 ล้าน
ใครบ้าง เท่าไหร่ ไม่จริงนะพี่
ไอ้ก็ไม่จริงไง
อ่า
เอ้ยรอบสองแล้วครับรอบสองแล้ว มาร์คมาร์ครีบๆมาหน่อยมาร์คจะเบียดมาร์คเนี่ยอย่าเบียดมาร์ค
เออ
ไม่มีใครมาหาผมเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจอดรอดิจอดรอดิแม่บ่าวแม่บ่าว
ไม่รอแล้ว เราจะเดี๋ยวผมไปรอก็ได้พี่ผมไปรอดู ตอนผมเข้าไปแล้วอ่ะไปรอดูพี่
ชอบชอบเฮ้ยกูพุ่งลงหน้าผาไหวมาร์คอย่าเพิ่งมาอ้าวเหี้ยแซงกูเหมือนเดิม
แหม่
สุดท้ายมาร์คก็แซงไปแล้ว
มาร์คใช่แบบอะไรมาร์คหน้าอะไรพวกนี้ป่ะที่ตั้งมาอะไรเงี้ย
เออประมาณนั้นแหละเพิ่งรู้อ่ะ
อ๋อ
แม่ตั้งให้ชื่อนี้แม่ตั้งให้ประมาณนั้นแหละ
แล้วทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
มันกำลังใช้สมาธิเล่นอยู่
เหรอครับ
ตามตูดมาร์คมาติดๆครับโอ้โหมาร์คอย่ามาแรงแซงทางโค้งแล้วกัน
ตูนหอมไหมครับตูนหอมไหม
<laughs> ไอ้มาร์คอย่ามาแรงแซงทางโค้งแล้วกัน ไอ้ <laughs> กูจะตามตูดไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โห
หม้อ
พอละเล่นดีกว่าเล่นดีกว่าโม
เออ สำหรับ part นี้นี่เราไม่ได้เน้นพูดเป็นหลักนะครับเราเน้น การชมวิวรอบเมือง <laughs> ชมวิวที่ชนบทเป็นหลักเลย ไม่ได้ funny อะไรเลยสักอย่าง
เหมือนไอ้มาร์คมันจะเลย map ไหมไม่เลยว่ะ
ไอพี่แกะขนมกินเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออใครแกะของกินวะ
ไอ้ตังอะไรครับ เดี๋ยวให้กูรู้นะ
มีกล่องหน้าคอมนะพี่
พี่เคยพี่กินมาหมดทุกอย่างแล้วแบบสัมผัสหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ชาเขียว
<laughs>
เฮ้ยใครที่สองเนี่ย พี่อาร์ตนี่ที่สามอยู่เหรอครับ
อืม
โชคดีครับพี่
กูไม่น่าแหกโค้งเลย
30 วิอะทันเปล่า
ทันเดระดับพี่แล้ว3 4 2 วิพี่ก็ยังทันเลยไอ้น้อง
30วิหรือ1 นาที
โอ้โห
อือหือ
อ่า
เดี๋ยวพี่ถ้าพี่ล้มขึ้นมาแล้วผมจะแบบอือหือ เอารอกี่วิพี่ <laughs> ไม่ได้เข้าอะ
เอาไม่ได้เข้าเหรอไอ้เหี้ยกูไม่น่าลงเลยสัส
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เข้าเส้นชัยนะมีอยู่คนเดียว
ไม่น่าเออ
ไม่ยอมเข้าเองเหรอพี่ไม่ยอมเข้าเองนะครับ
ได้มา700กว่าเอง
ผมได้6,000
เฮ้ยรอแป๊บนึงนี่เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นด้วย
ก็มาดิ
เมื่อกี้มีเสียงอะไรแว่ว
นมเต็มปากเลยมึงไงสัตว์นมเต็มปากเลยมึง
ได้ยินเสียงพูดว่ารอแป๊บหนึ่ง
ๆอ๋อ
เออเดี๋ยวก่อน
มาด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโชคดีว่ะได้ด่านนี้อุ้ยชอบชอบชอบ
ไปด่านชิงช้าสวรรค์
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอย่าเพิ่งกด 1 นาทีใช่ไหมอย่าเพิ่งกดนะรอไว้รอ
ไม่ใช่คือผม
ไปหาอะไรทำอาหารแดกก่อน
รอใครวะรอไอ้ตัง1 นาทีใช่ป่ะ
แป๊บนึงเล่นไปตามเลย
ถ้ามันมาทันนะถ้ามันมาทันนะ
ตอน
มาเชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้ว
ด่านอะไรเนี่ย Cycle Path
ไม่ทัน
Cycle Path
ทัน ไม่ทัน
In Los Santos tourists had
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน วิ่งก่อน
ตังบอกไม่ทัน
to take a bike ride along
จะปิดเกมเปิดใหม่
the beach from Del Perro to Vespucci. Point to point follows the cycle path
เออ
and Cat Island
ตังบอกมาไม่ทัน
มาพี่เตรียมเสบียงมาแล้ว
passes Muscle Sands
น้ำตาล ลำบาก
where men have been swapping
คือไม่ไหวเลยหรอก
in insecurities for steroid addiction since the 1930s โอเค
เชิญเล่าเชิญเล่า
ด่านนี้ก็แปลไม่ ก็เอาเป็นว่ามัน
เริ่มแล้ว
point to point อะแต่ที่รู้ว่าเชิญไม่ทันแล้ว
เชิญแล้วแต่มันไม่รับเองเชิญไม่ได้
<laughs> ใช่ ก็จบไปฮะ โอ้โห
เฮ้ย ขับไงวะเนี่ยจักรยาน
ไม่หมด
เอ้ย
ไม่รู้สิไม่รู้สิ
จำไม่ได้วะ
ว่าไม่เห็น
จักรยานขับไงเหรอ
ถ้าเราอยากชนะห้ามบอกใคร
เอ้ยพี่สปอย
ใช่ฮะ
ผมโหลดประมาณ40 ปีอ่ะมันไม่เข้าแฮะ
<laughs>
ขับไงเหรอ
คอมกับ
เนี่ย
มามามามันเริ่มกันเลยดีกว่า
ปิดเกมเปิดใหม่ละ
อื้อหือกูกำลังกินหนมอยู่เลยเนี่ย
Control เปล่าหรือ shift
เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
หรือ spacebar
พี่อาร์ตอันเนี้ยผมแน่ใจว่าพี่อาร์ตเลย
ไม่น่าใช่ของเรา
เดี๋ยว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 ออกเข้าใหม่เหรอหรือทำ
อือหือ
หรือว่าไง
ใคร
ได้ยินเสียงอ๋อ
ผมมาออกเข้าใหม่
อ๋อ ดีมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขี้โกงนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ทำไมมันไปได้วะ เอ้ย
<laughs> พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตเลือกจักรยานมาผิดอันเปล่า
ฮะเดี๋ยวนะจักรยานเรียกเป็นอัน
<laughs> เฮ้ยคันดิคัน
เฮ้ยมันขี่เร็วๆตรงไหนวะเย็ดเป็ด
ขี่เร็วๆขี่เร็วๆมันเป็นเคล็ดลับ
กด alternate F4 พี่กด alternate อะมันจะย่อ F4 ปุ๊บพุ่งเลย
ครับบอกไม่ได้ เฮ้ย เป็นความลับเว้ย เป็นความลับเป็นความลับเข้าใจไหม
มาเหรอ
เอื้อตาย
<laughs> เฮ้ยดูท่าตาย
พี่ไม่กด shift ก็ control อะลองกดหรือไม่ก็กด
ท่าตายมันโคตรอนาถนะ
W ยำๆอะเชื่อผมผมไม่เคยเล่น
เฮ้ยตอนนั้นพี่ทำได้อยู่แต่พี่ลืม
เฮ้ย W ยำยำมันภาคแซนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกู
เรามาเป็นที่หนึ่งแล้วครับ
แล้วพี่จะขึ้นไอ้นี่
แค่
เงินเดิมพันไม่
ได้ไหม
แซมแม่งกด spacebar วิ่งอะค่อนข้าง
สูญเปล่าแน่นอน
the best
เออ
นี่เป็น stunt jump ด้วยเป็น stunt jump
Please home to open social club มา
ไปแล้วตอนนี้
ผมจะไม่เข้าโหมด story แล้วนะ
เฮ้ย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 
อ้าวทำไมกด home เอ้ยพี่
เออตาย
เอ้ยพี่ทำไมผมกดปุ่ม home ไม่ได้วะอ๋อลืมคลิกที่เกม
เฮ้ยเฮ้ยอย่า มันตัดหน้าไปแล้ว
เอ้ยเชิญผมหน่อยดีใครก็ได้เชิญผมหน่อย
นั่นไงมันเชิญไม่ได้แล้วเฟ้ยมันแข่งแล้ว รอก่อน
ก็กด home เชิญได้ เอ้ยมาร์คเชิญหน่อยดิมาร์ค
แอะตายเลย
ไม่คือตอนนี้มันแข่งอยู่ไง
มันเชิญได้พี่แข่งอยู่มันก็เชิญได้
อ่ะให้พี่อาร์ตเชิญดีกว่าพี่อาร์ตเขาอยู่ที่สุดท้ายไงเขาไม่ทันแล้วล่ะ
เชิญเข้าไปดูเชิญเข้าไปดู
เออพี่อาร์ตไหนๆก็โหลแล้วพี่จัดดิ
มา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 ไอ้สัตว์
ยังไงเขาก็ไม่ได้เข้าเส้นชัยแล้ว
พี่แม่งแทงใจดำว่ะ พี่ต้องบอ
ชื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแซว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 ถึงเส้นชัยแล้วถึงเส้นชัยแล้วถึงเส้นชัยแล้ว
กว่าพี่มาร์คกาก ชื่อเนติพัฒน์
จักรยานยังอืด
มาพี่เชิญแล้วพี่เชิญแล้ว
ครับผม
ไอ้เหี้ย
อะไรหัวเราะอะไรกัน
ไหนวะไม่เห็นขึ้นเลยเปล่าครับพี่ไม่มีอะไรครับผม
มาร์กอย่าเพิ่งเข้าเส้นชัยมาร์กไอ้มาร์ก
เดี๋ยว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 
ไม่ทันแล้ว
เข้าไปแล้ว เฮ้ยดูเขาขี่อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
ใจเย็นๆ
พี่ผมบอกเลยนะนี่แข่งอยู่นะพี่ นี่แข่งอยู่นะพี่นี่แข่งอยู่นะ ไอพี่ไม่ได้ meeting นะพี่
เอ้ยพี่อะไรพี่ใหม่แนวพี่ชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะไปกด sub ให้สองทีเลย
ชื่อนี้เลย EmperorMai
กดซ้ำให้สองที
นั่นแหละ
Emperor ใหม่เขียนไงนะ
เดี๋ยวมาแป๊บ
อะไรวะเนี่ย
E M P R
P E R R O R M A I
R O P E อ๋อใช่ไหม
แต่ด่านนี้คือมันได้ RP น้อยไปนิดนึง
นี่มาสกิล P F
แล้วเมื่อไหร่ จะเก่าอ่ะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะเก่าอ่ะ
ช่างมันเถอะ
มันเพลเลอร์ไหม
โอเคพอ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 
Emperor